เข้าประชุมครม.ด้วยกัน
ครับผมอ่าแต่ว่าช่วงนี้ฮะก็เป็นช่วงสำคัญนะครับ เรามีผู้สื่อข่าว NBT นครศรีธรรมราชอยู่ในพื้นที่แล้วฮะบอกว่าจะเตรียมรายงานสดด้วยนะครับ บรรยากาศตอนนี้อย่างที่พี่บอลเกริ่นเอาไว้ตอนต้นว่า โอ้โหคึกคัก
นายอยากเห็นมากเลยหนูอยากเห็นมาก
อ่ะ มาพูดคุยกันดีกว่าครับ คุณวิจิตราดีจันดานะครับ อยู่ที่พื้นที่แล้วฮะอยู่ที่การประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดระนองแล้วฮะสวัสดีครับ คุณวิจิตราครับ
สวัสดีค่ะ อาจจะมีการดีเลย์นิดหน่อยเพราะว่าเป็นการซูมเนาะเป็นการซูมนะคะ
ใช่ครับ คุณวิจิตราได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินไหมเอ่ย
สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ รวมถึงสวัสดีแฟนๆรายการของ
ค่ะ
Better Future ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่ที่จังหวัดระนองค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้อากาศแจ่มใสมากๆนะคะ เมืองระนองถือว่าเป็น ฝนแปดแดดสี่นะคะ แล้ววันนี้ก็อากาศดีมากๆ จุดนี้เองค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะคะ ก็จะเดินทางหลังจากที่ลงเครื่องที่สนามบินเรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่าเป็นจุดแรกที่ท่านจะมาสักการะไหว้ศาลหลักเมืองจังหวัดระนองนะคะ เดี๋ยวเราระหว่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ อยู่ในระหว่างในการเดินทางมาที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมค่ะ ดูภาพบรรยากาศล่าสุดของที่นี่ก่อนนะคะ บรรยากาศล่าสุดของที่นี่นะคะ ก็จะมีประชาชนรวมถึงข้าราชการนะคะ ก็มาปักหลักรอท่านนายกรัฐมนตรีที่นี่นะคะ โดยศาลหลักเมืองจังหวัดระนองค่ะ ก็อย่างที่บรรยากาศตอนนี้เห็นนะคะ เป็นศาลหลักเมืองที่ ค่อนข้างที่จะ สวยงามนะคะ เพราะว่าด้านหลังเป็นทิวเขา แล้วก็ชาวระนองก็ถือว่าเป็นศาลหลักเมืองที่ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่นะคะ ก็นายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็ถือว่ามาจุดนี้เป็นจุดแรกนะคะ สักการะ เอาหลักเอาชัยกันก่อนที่จะลงมาในเรื่องของระนองเนี่ยก็จะเรื่องคณะรัฐมนตรีนะคะ ประชุมครม.นอกสถานที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยในขณะนี้นะคะ บรรยากาศล่าสุดก็ทางทีมก็ได้รอท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางลงมาที่นี่ แล้วนะคะ ในส่วนหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ค่ะ ก็ได้คุยกับประชาชนที่มารอนะคะ โดยเฉพาะอสมค่ะ อสมที่นี่ค่ะ เขาตั้งใจที่จะมารอพบนายกรัฐมนตรีเลยนะคะ ก็บอกกับทีมข่าวว่าปกติแล้วไม่เคยเจอนายกค่ะ เห็นแต่ในทีวี วันนี้คือมาเจอตัวจริง คือยินดีมากๆเลยนะคะ เอ่อ การที่นายกเดินทางลงมาในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าการเป็นการประชุมครม.กับ คณะรัฐมนตรีหลายๆท่านค่ะแล้ววันนี้เองนะคะรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆค่ะก็ลงพื้นที่ไปตาม กำหนดการนะคะที่ดูในเรื่องของทั้งเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของการแก้ไขปัญหา ไอ ยู ยู ณ ท่าเรือระนองเกาะสองคือมีหลากหลายหมดเลยทั้งเรื่องของการศึกษาด้วยก็ นายกรัฐมนตรีนะคะก็จะเดินทางมาสักการะศาลหลักเมืองระนองแล้วก็อนุสาวรีย์พระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดีหรือว่าคอสู้เจี้ยงนะคะบริเวณนี้เองในขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการ รอนะคะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูที่ศาลหลักเมืองด้านบน ก่อนนะคะ ถือว่าถ้าใครที่เดินทางมาแต่ละจังหวัดนะคะสิ่งหนึ่งก็คือการได้มาสักการะที่ศาลหลักเมืองนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อำนวยอวยชัยแล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะยังไงก็เหมือนมาถึงจังหวัดระนองค่ะ ค่ะใช้เวลาไม่นานนะคะก็ขณะนี้นายกใกล้ที่จะถึงแล้วนะคะ จาก เดี๋ยวเราจะเอ่อ เรื่องของการลงพื้นที่มานะคะก็คือเรื่องของอันดับแรกเลยการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนพร้อมกับติดตามงานกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันนะคะฝั่งทะเลอันดามันของเราเนี่ยจะประกอบด้วยกระบี่ตรังพังงาภูเก็ตระนองและสตูล ก็คือเป็นหกจังหวัดนะคะซึ่งหกจังหวัดนี้ค่ะก่อนหน้านี้ วันเอ่อวันที่แล้วแล้วก็สองวันที่แล้วค่ะทางรัฐมนตรีหลายๆกระทรวงด้วยกันก็เดินทางไปติดตามงานมาหลายๆจุดเพื่อที่จะนำปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมา คุยกันในคณะรัฐมนตรีนะคะเพื่อที่จะ ขยับขับเคลื่อนหรือว่าการแก้ปัญหาให้ตรงจุดตรงใจพี่น้องประชาชนนะคะสิ่งหนึ่งค่ะที่วันนี้หลายคนจับตามองนั่นก็คือเรื่องของ
เสียงหาย
พร้อมครับ พร้อมเข้าหน้ามาละ
นี่นะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของคุณวิจิตราดีจันดานะครับผู้สื่อข่าว
นั่นค่ะ
NBT นครศรีธรรม